นางหน้าเวที
เดี๋ยวก่อน ทำมาที่ออกดัง หน้าเวที
หน้าเวที
หน้าบอกกัน
หน้าเวที
อ้าปากออกมาดิ เปิดปากกว้างมาดิ
หน้าเวที
เออให้มันออกดิออกที่ ให้มันออกที่ไปก่อน
พี่ออส
โอ้พี่ลุงข่าว
อาว่าไปก่อนเดี๋ยวค่อย
ไปทีละช็อตไปทีละช็อต
อาว่าไปก่อนเดี๋ยวว่าเซ็นคาราโอเกะไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บข้าง อาว่าไปก่อนลูก
เอาเริ่ม
และพอแต่เปิดผ้ากาง เห็นแฟนนางหน้าเวที ลายาสลีลาลาย มาออกลาย นอใส เตย ว่าแล้วกองนำเลยอย่ามี ยัง เปิดผ้ากังเห็นไฟแจ้งสว่างตามือนี้สาวโน้มสิพา ลำเพลินเจริญใจ ใส่ขวาหน้าลำโพงเตรียมพร้อมเลาะขอบสังกะสีอ้อมให้พร้อมกันหน้า ไวๆผู้นั่งอยู่กลางผู้ยืนทางหลังให้เตรียมออกท่า ผู้สาวสำเล็กผู้บ่าวสำน้อยเตรียมออกลีลา เกลุกเกลักตั้งท่ายักยอดเตรียมฟอดออกท่าพร้อมกันแล้วสิว่า เอาเอาเอาไป ก่อนเข้าใส่สมาพ่อเข้าแล้วเข้าแล้วสิลำเกี่ยวเกี่ยวไก่สิลำไก่เกี่ยวก้อนสิลำใหญ่ก่อนฟ้อนย้อนเกี่ยวเกี่ยวพันบาทนี่นั่นให้เลิงเดียวอยู่ในที่เป็นลีลาลำเพลินเซินกันเบิ่งแน่นอบัดนี้พอแล้วฟังว่าสมควรแล้วควรแล้วหอดบาดมวนโฮแซวกองตีตุ้มเติงตุ้มเติงเติงเติงตุ้มเติงหมอลำเพลินมวนเฮาพบเล่งเจ้าใส่เสียง เป็นสำเนียงและเสียงสั่งตามลมเป็นสำเนียงและเสียงสั่งนำลมของทุกท่านผู้ชมทางไลฟ์สดก็ดีสำหรับหน้าเวทีเอาบัดนี้มา หอน โยย้อนโยย้อน
ว่าแม่นโยย้อนดิ
โยย้อน ออกวาดลวดลาย โยย้อนออกวาดลวดลายโยย้อนออกวาดลวดลายลำเพลินเจริญใจมาก่อนใส่คนสามวนอย่าเก่าอีสานเฮานี่ละนะ มวนอย่าเก่าอีสานเฮานี่ละนะกะย้อนละแม่เพิ่นว่านี่ลีลาละเพลินหัวใจสะเวินเสด็จอยู่ไม่สั่งมวนกันอยู่บ่จางบ่ไหววางฟังเศร้า ทั้งยันทั้งเดาบังฮอนเอากระดอก มาเก็บตอนเก่ามาจังตังหึตังงอต้องห่าวจังบ่เคยพอย่ำพอรอแสงกองย้อน ออกลายย่ำลำรอลำลองบาแสงห้องออกเชิดมาก่อนเถิดมวนลาย เป็นรวยลายใหญ่ยำสลับฟ้องพ่อมาตรงองสะบัดนัดกันผู้ยามก่อนยามก่อนผู้ยามก่อนยามก่อนผู้ยามก่อน ฝากให้อ่อนซ้อนลีลาวาทาออกสิน ฝากนำเสียงพิน เสียงแคนกล่อมแฟนหมอลำ ฝากหมอลำสาวหน่อยเพชรบานแท้ในเด้อพี่ไผ่ทองลามมิตรหมอแคนและแฟนหมอลำ สายวัฒนธรรมอีสานเฮาเก่าก่อน ฝากน้ำคาก่อนบาดเวลาชวนมาจอมอสิได้ลำเพลินเดือนต่อสายเตยกระดอจอหน้าลำพนเตรียมตั้งตาทานิทานสิพาเอามาเชื่อมโยงพอแล้วลำเพลินออกทรงให้มันข่าวดงดงเจริญใจ ไปต่อ โอ้ยเด้นอสมควรพ่อก็สิได้ย้อนเย็นย้อนเย็นย้อนใส่ก่อนลำเกี่ยวก้าวเฮามายาวอันนี้ยังอีหยังยังเซิงเดิงเจ้าหนึ่งจังที่ยังมีถอยหนึ่ง
ไปประชุมเลย ประชุมเลย
เดี๋ยววันนี้เป็นวันพฤหัสเนาะ
ไปวันพฤหัส
วันพฤหัสจะไหว้พระกันทุกวันพฤหัสแล้วก็มีการประชุม เล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้ทีมงานเราก็จะมาถึงเร็ว นะครับ เพื่อจะมาเตรียมการประชุม
กินน้ำวนเรื่อยๆนะ เพื่อเสียง เรื่องของดังไร เขาบ่เกี่ยว เพราะว่าให้ทางลมมันจะอยู่ในปอดทางลมไปเลย มาก็ปาก เวลาหายใจสูดออกทางจมูกแต่เวลาออกให้ออกทางปาก
เห็นบ่คือจัง
เข้าใจปะ ต้องเฮ็ดแบบนี้ดิปฏิบัติดิบ่ว่ายังหัวใช่เด้ มันบ่ปฏิบัติบ่ได้เด้
เดี๋ยวค่ะเมื่อกี้เพราะไหมคะ
เพราะ อะไรถึงร้อง
พอรู้บ่ว่าก่อนนี่น่ะหนูฟังแม่ติ๋มในรถเทื่อนึงแล้วหนูก็มาเปิดฟังคืนนึงค่ะแล้วหนูก็มา
เออ เออเข้าใจอยู่แต่ว่าบัดที่นี่ให้เชื่อว่าคำใดที่มันออกจมูกเห็นบ่ คำใดที่มันออกจมูกหนูจับไว้ต้อง พยายามในตรงนั้นคันฮอดคำนั้นปุ๊บคือเปิดปากออกเลย
เหมือนมันสิออกทุกคำเลยค่ะ
มันสิมาโดยอัตโนมัติ ฮะ นั่นล่ะมันสิมาโดยอัตโนมัติ เพราะหนูเคยชินแบบนี้
แม่น
หัดร้องที่แรกมีผู้บอกบ่ ที่เป็นหมอลำที่แรกเลย
บ่ค่ะ
ก็เลยหัดจั่งซี้มาตลอดแม่นบ่
แม่นค่ะ
มันเป็นนำความเคยชิน คือบ่มีผู้ท้วงว่าโอ๊ยคำนี้ออกดังโอ๊ยลำบ่แจ้งลำบ่ชัดมีผู้ท้วงเที่ยบ่
มีค่ะ
มีอยู่แม่นบ่
มีค่ะ
แต่หั้นบ่มีผู้บอกว่าที่นี่ว่าสิว่า
แม่นค่ะหนูบ่รู้ว่าหนูสิไปเรียนนำผู้ใด
บ่แบบใดแม่นบ่ บาดนี้ให้นำเจ็บไปใช้ ที่พ่อบอกไปนี่ ให้นำเจ็บไปใช้
อารมณ์ออกมาจากท้อง หนูก็ออกจากท้องเด้ค่ะ
ให้ลมออกมาจากปอดผ่านปอด ผ่านปอดออกมาให้มันออกลำคออย่าให้มันขึ้นจมูกให้มันออกลำคอคือด้านจมูกคือปิดไว้ อย่าให้มันขึ้นจมูกให้ออกปากแต่เวลาสูบลมก็ให้สูบทางจมูก แต่เวลาให้ออกให้ออกทางปาก คือออกใน
อย่าออกอย่าออก
โต กันลำอะ
อย่าออกทางอื่น
ทางไหน
เราพ่อแต่เปิดผ้าม่านกั้ง ลองมากันนะ
ลาพ่อแต่เปิด
เนี่ยหยุดอันนี้คำใดที่ออกเลย
ลาพ่อ อันนี้ออกบ่ค่ะ
พ่อ ออกพ่อ
พ่อ
เออนี่ตัวนี้
พ่อ
เออตัวนี้
ลาพ่อ
หลับพ่อ <laughs> หลับพ่อแต่เปิดผ้าม่านกั้ง
ลาพ่อ
ออกพ่อ
พ่อ
เออตัวนี้
งั้นหนูบอกได้เด้อค่ะพ่อ
เออ
ลาพ่อแต่เปิด
เออให้ได้ตัวนี้
ลาพ่อ
เออนี่แหละ
พ่อ
เดี๋ยวหนูร้องให้ ลาพ่อแต่เปิดผ้ากัง
เออต่อไป
เห็นแฟนนั่ง
หน้าเวทีที่
หน้าเวที ที่
เออออกไปออกจากปลายลิ้นนี้ดิ
ที่ หน้าเวท
เวที
ี
เออ
หน้าเวที
เออนี่แหละคือตัวนี้แหละ
หน้าเวที
เจมันคือจมูกหน้าเวที
แม่คะหนูอันเก้าอี้หนูอยู่เต็นท์แม่พาหนูได้บ่ หนูไปเอาเก้าอี้แป๊บนึงค่ะ
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไปแค่นี้นะครับ